ครับทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับช่างชัยแล้วนะครับ วันนี้ช่างชัยจะพามาดูหน้างานที่ช่างชัยได้ทำนะครับ เป็นหน้างานบ้านหลังเล็กนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ปูโมเสสนะครับ ตรงเสารั้วนะครับ เฉพาะความสูงเท่ากับบล็อกแก้วนะครับ ช่างก็กำลังเก็บยาแนวเช็ดทำความสะอาดอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับผม และนี่นะครับ หน้างานบ้านหลังเล็กนะครับ ตอนนี้งานกระเบื้องของผมที่ปูไปนะครับ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ก็จะมีตัวฟุตบาทรอบบ้านนะครับ ตัวฟุตบาทรอบบ้าน แล้วก็จะเป็นตัวบันไดทางขึ้นบ้านนะครับ บันไดนี้ก็จะใส่ตัวจมูกกันลื่นนะครับ สวยเลยครับ ควบคู่กับตัวราวสแตนเลส ลายกระเบื้องก็สวยนะครับ นี่เป็นชานพักหน้าบ้านนะครับ พอเราเดินเข้าบ้านมานะครับ ก็จะเป็นตัวม้านั่งนะครับ ม้าม้านั่งนี้จะเป็นตัวตัวหินแกรนิตนะครับ ดูสวยภูมิฐานนะครับ ตัวม้านั่ง เข้าไปก็จะเป็นตัวในบ้านนะครับ กระเบื้อง กระเบื้องตัวในบ้านนี้จะเป็นขนาดตัวไซส์หกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับ สวยงาม ใส่บัวกันเปื้อนไปแล้วก็สวยเลยนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับ พอถ้าเปิดไฟนี่ก็จะสวยส่องสว่าง ส่วนตัวนี้จะเป็นโซนนะครับ ห้องครัว ผนังพื้นผนังห้องครัวนี่ก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับ กลมกลืนกันนะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัวหินแกรนิตนะครับ เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ แล้วก็ชานหลังบ้านนะครับ เป็นตัวกระเบื้องนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวในห้องนอนนะครับ สวยครับผม แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนนะครับ ลายกระเบื้องสวยนะครับ สีสัน จะมีตัวเคาน์เตอร์นะครับ ห้องน้ำเข้ากับกระเบื้องไปเลยนะครับ สวยงามครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำในตัวบ้านพร้อมเคาน์เตอร์นะครับ ครับผมสวยงามตามท้องเรื่องครับ ทำเสร็จออกมาก็ดูสวยบ้านน่ารักด้วยครับ บ้านหลังเล็ก ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ให้กับช่างชัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าผมมีลายกระเบื้องสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนำออกมาให้ทุกท่านได้ดูอีก วันนี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับ